ครับความรู้ต่อเลยนะครับจากเรื่องของคำว่า Windshield Protection Film นะครับมี หัวข้อว่าแนะนำและเทคนิคการติด Windshield Protection Film นะอย่างถูกวิธีหน่อยหนึ่งนะครับเอาละครับครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับว่า ถ้าคุณมีสินค้าที่ดีแล้วนะครับคือสินค้าที่ผลิตออกมาจากโรงงาน แล้วมีความเคลียร์ใสนะครับไม่มี contamination หรือจุดปนเปื้อนนะครับ ground นี่ smooth ดีผิวนี่เคลียร์สวยนะครับมันต้องเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ ความใสของตัว windshield film นะครับกับ body รถเนี่ยตัวกระจกบานหน้าใสกว่านะครับ แต่ตัวรถเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบ100%มันอาจจะ90กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าตัวที่เป็น windshield เนี่ยจะต้องเคลียร์ใสนะเรียกว่า 99 98 99 เลยนะครับอันนี้ข้อที่ 1 ก่อนคุณต้องได้โรงงานหรือสินค้าที่ดีว่าจะเป็น PET หรือ TPU ทีนี้สำคัญคือการติดใช่ไหมครับการติดเนี่ยจำเป็นจะต้องพิถีพิถันมากกว่าการติด body รถ นะฮะคุณจะต้องเตรียมผิวกระจกเนี่ยอย่าไปคิดว่ารถใหม่ป้ายแดงแล้วกระจกจะไม่มีไขมันไม่มีฝุ่นละอองเพราะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า คุณจะต้องข้อที่ 1 คุณจะต้องเคลียร์กระจกหรือ clean กระจก ไม่ใช่แค่ล้างธรรมดา คุณจะต้องล้างเสร็จแล้วคุณต้องมีน้ำยาในการสกัดเอาคราบไขมันคราบฝุ่นละอองที่คุณมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น โดยน้ำยาที่เป็นสูตรของเขาโดยตรงงั้นแบรนด์สินค้าที่เขามีตัวฟิล์มขายเขาจะต้องมีความเชี่ยวชาญและรู้ว่าต้องใช้น้ำยาตัวไหนในการเตรียมงาน อันแรกสุดเลยนะครับล้างอาจจะล้างด้วยโฟมด้วยสบู่อาจจะไม่แตกต่างกัน แต่ว่าคุณจะต้องมีน้ำยาตัวหนึ่งที่ทำการเคลียร์ ผิวของกระจกนะครับให้มีความสะอาดหมดจดจริง ๆ ก่อน ที่จะนำฟิล์มเข้าไปแปะติดโอเค ติดไม่ยากก็ตามเรื่องปกตินะครับโดยความสามารถของช่างไทยก็ทำได้อยู่แล้ว ก็คือต้องระมัดระวังเรื่องของการปนเปื้อนของน้ำยานะครับ สูตรน้ำยาที่ใช้จะต้องมีความพอดี หรือคุณสามารถที่จะใช้น้ำยาที่เขาออกแบบมาเฉพาะเจาะจงกับไอตัวฟิล์มบานหน้าเลยได้ก็ยิ่งดีใหญ่นะครับ ส่วนเรื่องถ้าเป็น PET คุณอาจจะต้องมีความเชี่ยวชาญในเรื่องการเป่านะครับให้รู้สูตรให้รู้ความหนา เพราะว่าความหนาของฟิล์ม PET ที่เป็นกระจกบานหน้ามันหนากว่าฟิล์มกรองแสงประมาณ 3-4 เท่านะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป่าง่ายนะครับ มันต้องมีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญที่จะให้มันไม่ยับ แต่ถ้าเป็น TPU แล้วมันก็จะลงง่าย แต่ก็จะมีปัญหาอีกอันนึงคือคุณไปกรีดกระจกเนี่ยขอบๆเนี่ยคุณต้องระมัดระวังนะครับ คุณไม่ใช่เอาคัตเตอร์กรีดก็ ลงไปน้ำหนักเยอะหรือใช้คัตเตอร์ที่มันมีเหล็กผสมมันก็อาจจะเป็นรอยได้โอกาสเป็นรอยสูงเลยนะครับอันนี้ผมเรียนตรงๆคุณต้องใช้สเตนเลสที่ ใบคัตเตอร์ที่เป็นสเตนเลส100%นะครับในการไปกรีดฟิล์มเขาแล้วคุณไม่ต้องเป่าโอเค คุณก็รีดลงนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดเคลียร์พื้นที่ แล้วคุณจะต้องทำการ top coat ก่อนที่จะส่งรถออกไป นะว่าการทำ top coat นั้นก็จะช่วยป้องกันหรือเพิ่มเติมความแข็งแรงให้กับผิวของฟิล์ม เวลาคุณปัดกระจกหรือคุณไปเช็ดถูต่างๆมันก็จะทนได้มากขึ้นนะครับและที่สำคัญสุดท้ายเลยคือทุกๆ 4 เดือน คุณจะต้องให้ลูกค้าเอารถกลับเข้ามาเช็คสภาพ นะเช็คใบปัดน้ำฝนนะเช็คน้ำไอ้พวกที่เป็นสารที่เป็นหล่อลื่นต่างๆ ที่คุณใส่ไว้ตั้งแต่แรกนะว่าเขายังทำอยู่หรือเปล่านะครับ การใช้งานที่ผ่านมาเป็นอย่างไร มีปัญหาเรื่องของผิว มีปัญหาเรื่องการปนเปื้อนของคราบน้ำอะไรมากขึ้นหรือยังคุณต้องทำการ refresh นะหรือ maintenance ได้นะครับ เพื่อจะได้ให้อายุการใช้งานยาวนาน เมื่อทำการ refresh เสร็จแล้วก็ top coat เข้าไปเพิ่ม มันก็จะเพิ่มอายุการใช้งานได้ยาวนานเพิ่มขึ้นจนถึง เวลาที่อันควรนะครับ และก็นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องทำเป็นเรื่องของ regular หรือประจำให้กับลูกค้าคุณนะครับ การติดไม่ได้ยากเจ้าของสินค้าแบรนด์ จะต้องคุยกับคนที่มีความเชี่ยวชาญและรอบรู้จริง ๆ นะครับ ว่าเขาจะแนะนำวิธีการเตรียมกระจก วิธีการติด วิธีการดูแลรักษาอย่างไร เพื่อให้อายุการใช้งานเป็นไปได้อย่างยาวนาน อย่าลืมนะครับ องค์ประกอบของความเสียหายของตัว ฟิล์มที่อยู่กระจกบานหน้านั้น ไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวฟิล์มนะครับ ฟิล์มเป็นแค่ส่วนหนึ่ง ถ้าฟิล์มคุณดีไม่ได้มาตรฐานดีแล้วที่เหลืออยู่ที่การติด ที่เหลืออยู่ที่การใช้งาน ในเรื่องของใบระเบดในเรื่องของการดูแลรักษาและการฟื้นฟูครับ และนี่คือความรู้ที่สำคัญและจำเป็นในเรื่องของ ธุรกิจถ้าคุณจะใช้ Windshield Protection Film ให้กับลูกค้า ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับรถไม่ได้แพ้ Paint Protection Film เลยครับ